Plus Plus เติมพลังบวก มีแต่ได้ กับได้ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเยียวยา และฟื้นฟูจิตใจ ในวันนี้ เราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้กับตัวเราเอง เราจะมาโอบกอดความรู้สึกของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะรัก และดูแลตัวเองให้มากขึ้น ถ้าพร้อมที่จะรักตัวเองแล้วก็ ก่อนอื่นเลย ค่อยๆปรับท่านั่งหรือท่านอนให้สบายนะคะ หลับตาลงเบาๆ หรือจะลืมตาไว้เล็กน้อยก็ได้ ปล่อยมือสองข้างของคุณไว้ที่ข้างลำตัว คลายมือออก หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำซ้ำ 2-3 ครั้ง สังเกตความรู้สึกของลมหายใจ ที่ผ่านเข้า และออกจากร่างกาย ในช่วงเวลานี้ ขอให้คุณเปิดใจยอมรับ ความรู้สึกทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโศกเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวัง หรือความเจ็บปวด รู้สึกถึงความรู้สึกเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องต่อต้าน หรือพยายามผลักไส ที่นี่เป็นพื้นที่ปลอดภัย บอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรที่จะรู้สึกแบบนี้ ฉันยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่เป็นไร ลองนึกถึงอดีตที่เจ็บปวด มองเห็นเหตุการณ์ต่างๆนั้นเป็นเหมือนภาพยนตร์ที่กำลังฉายอยู่ตรงหน้า ค่อยๆมองภาพนั้น เลือนรางจางหายไป เหมือนกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่จบลง และให้บอกกับตัวเองว่า อดีตเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ แต่ฉันสามารถเลือกที่จะปล่อยวาง และก้าวต่อไป อดีตเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ แต่ฉันสามารถเลือกที่จะปล่อยวาง และก้าวต่อไป จากนี้ ให้คุณวางมือข้างหนึ่งลงบนหัวใจ อีกข้างหนึ่งบนหน้าท้อง หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นของมือที่สัมผัสกับร่างกาย ส่งความรัก และความเมตตาไปยังตัวเอง บอกกับตัวเองว่า ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันเข้มแข็ง ฉันจะผ่านมันไปได้ ลองนึกถึงสิ่งดีๆที่กำลังรอคุณอยู่ในอนาคต มองเห็นภาพตัวเองมีความสุข มีชีวิตที่สดใส และเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง บอกกับตัวเองว่า ฉันพร้อมที่จะก้าวต่อไป ฉันจะสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม ฉันพร้อมแล้ว ที่จะก้าวต่อไป ฉันจะสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม และเมื่อคุณพร้อม ให้ค่อยๆขยับนิ้วมือ นิ้วเท้า ขยับร่างกายเบาๆ ค่อยๆ ลืมตาขึ้นช้าๆ ฝึกสมาธินี้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยคุณสามารถจัดการกับความรู้สึก และเยียวยาบาดแผลทางใจ ขอให้คุณมีพลังใจที่เข้มแข็ง และก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณเสมอ แล้วพบกันค่ะ
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขถึงสุข ขอให้ข้าพเจ้าจงรักษาตนอยู่เป็นสุข ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขถึงสุข